สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาพบกันเป็นวันศุกร์นะครับ เป็นครั้งแรกของ channel นี้นะครับ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวทุกท่านไว้ด้วยนะครับ ก็เราก็ต้องทำการดัดแปลงเสียงนะครับ เพื่อให้ง่ายในการรับฟังนะครับ ก็อย่าถือสาใดๆทั้งสิ้นนะครับ เอาที่เป็นเนื้อหาของ Channel เท่านั้นนะครับ เพราะว่า Channel นี้ต้องการ ให้ทุกท่านทราบเกี่ยวกับความเคลื่อนไหว แล้วก็ราคา แล้วก็ แนวโน้มของการที่เราจะลงทุนนะครับ สำหรับแนวโน้มของวันนี้ก็ ดูจากข่าวโดยรวมนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้ก่อนนะครับ เพื่อการพัฒนายังไงก็กรุณา ติติงมาด้วยนะครับ ก็คอมเมนต์ลงในใต้คลิปนี้นะครับ ก็จะขอบพระคุณมากนะครับ
กรุณากดติดตาม
เราจะดูจากโปรแกรมนี้นะครับ โปรแกรม MSN นะครับ ซึ่งมีข่าวสารต่างๆ ให้เราได้ติดตามกันนะครับ ก็อย่างเช่นสกุลเงินนะครับ ก็ อยู่ในวงกรอบแคบๆ แคบๆนะครับ ก็อันดับแรกก็เป็น ยู เอส แล้วก็ไทยบาทนะครับ ก็อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ นะครับ ยูโรกับบาทก็ สามสิบหกจุดเก้าสอง นะครับ ไทยบาทกับเจแปนนะครับ ก็ สามจุดสามห้าหกเก้า นะครับ สำหรับสกุลเงินนะครับ เราจะดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็ สำหรับ set ในวันนี้ก็ ยังคงอยู่ในแดนบวกนะครับ เข้าใจว่าช่วงตอนบ่ายโมงวันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ สิบแปด นะครับ ก่อนที่จะมีการ เดินขบวนกัน ของนักศึกษาปลดแอกนะครับ ในวันพรุ่งนี้นั้นวันที่ สิบเก้า นะครับ ก็ set ของเราก็ปิดบวกไปที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม นะครับ จุดนะฮะ หรือบวกไป ศูนย์จุดศูนย์แปด เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ดูจาก กราฟคร่าวๆก็จะเห็นว่าเปิดมาบวก ก่อนที่จะลง ลบแล้วก็เด้งคืนขึ้นมาได้นะครับ ก็ปิดบวก นะครับ อันนี้เราก็จะมีเวลาให้ดูนะครับ ที่วันที่ สิบแปด กันยายนนะครับ ตอนนี้ก็ มันเป็นเวลาย้อนหลังกลับไปนะครับ สัก ไม่เรียลไทม์นะแต่ตอนนี้ก็ อยู่ที่เวลาบ่ายสองโมงยี่สิบสี่นาทีนะครับ แต่ตัวนี้ก็เป็นเที่ยงยี่สิบเก้านะครับ ก็ ผันผวนนะครับสลับ set เดี๋ยวเราจะไปดู ตัวอื่นกันก่อนกันต่อไปนะครับ สถิติต่างๆนะครับดูไว้เพื่อ ใช้วิเคราะห์ ใช้จดจำในการทำการลงทุนนะครับ การลงทุนเราก็จะจดจำด้านการ สิ่งต่างๆที่ผ่านเข้าไปในสายตาของเรานะครับเพื่อให้ ทุกท่าน ได้นำมาเป็นส่วนในการวิเคราะห์ในการลงทุนนะครับ นี่ก็เป็นทิศทางของตลาดนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมี W Wow Factor Public นะครับก็เปลี่ยนแปลงที่ สอง ศูนย์จุดสอง นะครับก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ปริมาณ ซื้อขายสูงสุดก็อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบหก ล้านบาทนะครับ รองลงมาก็เป็นแจ๊สนะครับ แจ๊สก็เด้งขึ้นมานะครับ รองลงมาก็เป็นซูเปอร์นะครับก็ ลงไป จุดศูนย์หนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง บาท ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ก็เป็นลบ หนึ่งจุดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มูลค่าการซื้อขายก็เยอะนะครับระดับสองร้อยล้านกว่าบาทนะครับ แล้วก็ ที เอ็ม บี นะครับ ก็บวกมา ศูนย์จุดศูนย์สอง จุดนะครับ ก็ มีความเคลื่อนไหวคร่าวๆดังนี้นะครับดังที่เราเห็นอยู่นะครับ สินค้าโภคภัณฑ์มีอะไรบ้างนะ ก็ น้ำมันก็ยังบวกนะครับ ยังคงบวกนะครับสำหรับน้ำมัน ก็มีความเป็นไปได้นะครับ สำหรับการขึ้นการลงของ ราคาหุ้นนะครับ สำหรับข่าวทั่วไปก็ จะเป็นดังที่เห็นนะ ที่สำคัญสำคัญก็จะเป็น เรื่องของ อ่า ข่าวเด่นๆนะฮะ ก็จะเป็น ทางด้านอสังหานะครับ การกระตุ้นการลงทุนการช้อปปิ้งนะครับ ข่าวเด่นๆส่วนใหญ่เกี่ยวกับก็เป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับ เป็นข้อมูลช่วยในการให้เรา ตัดสินใจในการที่จะลงทุน หุ้นตัวใดนั้นก็ดูจากข่าวนะครับ ก็เป็น ที่จะช่วยเราได้เป็นอย่างดีนะครับ อัตราเงินอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะอยู่ที่ สหรัฐ ก็อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ก็ ยังคงเท่านี้นะฮะ ก็ยัง ใช้ช่วยในการตัดสินใจในการลงทุนได้นะฮะ สำหรับตลาดทั่วโลกนะครับ เมื่อคืนก็ที่ผ่านมานะครับ โดยส่วนใหญ่ก็ จะติดลบกันนะครับ ยกเว้นด้านเอเชีย หุ้นทางด้านเอเชียนะครับ ยังคงบวกกันนะครับ เป็นอเมริกาก็ ติดลบซะส่วนใหญ่นะครับ มีสามตลาดที่ยังคงบวกได้นะครับ ทางยุโรป ก็มีครึ่งครึ่งกลางๆนะครับหมายความว่ามีทั้งลบและบวกนะครับ เอเชียแปซิฟิกแล้วก็ อยู่ในแดนบวกกันซะส่วนใหญ่ก็มีส่วนน้อยที่ ติดลบไปนะครับ เวียดนามก็บวก ครับ ก็จะดูในรายละเอียดของ อาร์ เอส นะครับว่า เป็นอย่างไรนะครับ กลยุทธ์ อาร์ เอส สร้างธุรกิจโตยั่งยืนนะครับ ก็น่าสนใจนะครับ อาร์ เอส น่าสนใจนะฮะ เดี๋ยวเราลองดู อาร์ เอส ก่อนนะครับ อาร์ เอส อาร์ เอส ก่อน อาร์ เอส ก็ ที วี โอ ก็ถือว่าราคากลับมาดีนะครับ ดู อาร์ เอส ก็โอ้ ก็คงน่าลงทุนนะ เพราะว่า เส้น อี เอ็ม เอ เนี่ยมันเรียงตัวแบบนี้ก็คือว่าดีนะฮะ ก็ถือว่าถ้าเข้าซื้อตรงนี้ไว้ก็รอ ไปขายที่ ยี่สิบ กว่าบาท ยี่สิบเอ็ด กว่าบาท ยี่สิบ กว่าบาทนะได้ อันนี้ก็ไม่ต้องเชื่อผมนะครับ วิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองนะครับ อันนี้ให้ดูคร่าวๆครับใน การตัดสินใจนะครับ อยู่ที่ตัวท่านเองนะครับ สำหรับ ไอ เอส นะครับ แล้วก็ เอ ที ซี พี่เบิ้มนะครับลุยธุรกิจทะเบียนรถยนต์เจาะกลุ่มคน ทุกอาชีพตั้งเป้าสินเชื่อปี หกสี่ โต หนึ่งพัน ล้านบาท นะครับ เอ ที ซี พี่เบิ้มนะครับ เกี่ยวกับธุรกิจ สินเชื่อบัตรกรุงไทยนะครับ มองโอกาสเจริญเติบโต นะครับ มีเงินคงค้างในระบบ สาม หนึ่งสาม หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะครับ และมีหนี้ สินเชื่อที่ไม่ได้เข้าระบบอีก สี่แสนล้านบาทนะครับ ฉะนั้นก็ ในปี หกสี่ ก็น่าจะเจริญเติบโตขึ้นไปอีก หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับ ก็กำไรเน้นๆนะเพราะฉะนั้นก็ เราก็รอดูว่า หุ้นตัวนี้ จะมีการ จะมีการ ให้ปันผลเท่าไหร่นะครับ ก่อนที่เราจะ ลงทุนเราต้องทราบก่อนนะครับว่าหุ้นตัวนี้จะต้องปันผล ช่วงไหนเวลาใดนะครับถ้าเราซื้อก่อน ราคาจะดีขึ้นนะครับแล้วเราก็ ไปขายตอนที่ เขาปันผลหรือว่าจะเก็บปันผลไปเรื่อยก็แล้วแต่ทุกท่านจะพิจารณาดูนะครับ อสังหาอสังหานี่ก็สำคัญนะเห็นไหมว่าจะมีข่าวเกี่ยวกับอสังหาเกี่ยวกับ การเคหะนะครับ ก็จะมีผลกระทบ ในหุ้นของ เอ่อเกี่ยวกับ กลุ่มผู้ ทำงานด้านอสังหานะฮะ เราเข้ามาดูว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับก็เช่น บริษัทเอกชน เป็นผู้ถือหุ้นหลักจะทำให้ดำเนินโครงการได้เร็วขึ้นนะครับจากการสร้าง ซึ่งจะเข้าตลาดหลักทรัพย์อย่างไรก็ตามสำหรับบ้านสำเร็จรูป รูปแบบบ้านหนึ่งแสนหลังจะมีสี่แบบ แล้วก็ รองรับผู้สูงอายุคลาสสตูดิโอพื้นที่สามสิบตารางเมตร ค่าเช่าประมาณเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย ส่วนแบบ E ก็ แบบครอบครัวมีสี่สิบตารางเมตรหนึ่งห้องนอน นะครับหนึ่งห้องอเนกประสงค์สองห้องน้ำค่าเช่าเดือนละ สองพันห้าร้อย นะครับ ก็มีแต่ละแบบที่จะให้เช่านะครับก็แบบ C ก็จะเป็น ครอบครัวใหญ่นะครับก็มีพื้นที่ห้าสิบตารางเมตรให้เช่าเดือนละ สามพันห้าร้อย นะครับ ก็ ดูแนวโน้มก็ว่าจะขายน่าจะขายได้สบายๆนะครับ โดยมีที่ร่มเกล้าฉลองกรุง นะครับพุทธาหลวงนะครับแล้วก็ที่มาบตาพุดนะครับสลับโครงการ บ้าน อันนี้ก็เป็น คร่าวๆเกี่ยวกับอสังหานะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบขอบพระคุณนะสำหรับการติดตามชมนะ การฟัง ข้อมูลการดูข้อมูลเล็กน้อยนะครับ เพื่อใช้ในการตัดสินใจ ตัดสินใจอะไรก็อย่างวันนี้ก็ อย่างคลิปนี้ก็จะให้ท่านเห็นว่า หุ้นเป็นยังไงนะครับเราจะเล่นหรือเราจะ ดูก่อนก่อนดูไว้ก่อนนะครับแล้วก็ มีความเคลื่อนไหวใดๆนะครับ จากกลุ่มอสังหา มันจะมีผลกระทบกับ สังหาเล็กใหญ่น้อยยังไงนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวทางการ ของ อาร์ เอส อย่างนี้นะฮะ จะเราจะลงทุนอย่างไรนะครับอันนี้ คือ ต้องขออภัยหากท่านยังไม่เข้าใจก็ ไว้ดูชมคลิปต่อไปต่อต่อต่อไปนะครับว่า เราจะใช้ข่าวกาวข่าวข่าวของพวกนี้มาช่วยในการตัดสินใจลงทุนหุ้นแต่ละตัวแต่ละตัวอย่างไรนะครับ แต่ทุกท่านก็ใช้วิจารณญาณวิจารณญาณของท่านเองนะครับว่า จะลงทุนอย่างไรนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอกราบขอบคุณแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับสวัสดี
ขอบพระคุณในการรับชมกรุณากดติดตาม ขอบพระคุณในการรับชมกรุณากดติด